เห็นว่าเล่น Club Friday ตอนนี้กับพี่พุฒค่อนข้างมีซีนหวานเยอะ
อ่า
<laughs> อ่าเป็นแน่นอนของ Club Friday อยู่แล้วนะคะ ว่าต้องมีทั้งซีนหวานซีนอารมณ์แล้วก็ซีนเศร้าค่ะเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกกับการเล่นเลิฟซีนแบบจูบดื่มเลยหรือเปล่า
เออคือก็เคยเล่นเลิฟซีนมานะคะประมาณถ้าจริงจังเนี่ยประมาณสองเรื่องแต่แต่ว่าถ้าเกิดนับแบบจริงจังมากๆก็เรื่องนึงแต่ถ้านับเรื่องเนี้ยจริงจังสุด
หวั่นไหวไหมคะมีหวั่นไหวกับพี่พุฒไหม
<laughs> หวั่นไหวกับพี่พุฒไหมตามตามละครตอนแอคชั่นก็หวั่นไหวแต่พอ cut เท่านั้นอะ
เหมือนหลาย ๆ คนเขาจะเมา
แยกทางค่ะ
หลาย ๆ คนเขาจะเมาในกองว่าพี่พี่เจี๊ยบเขินมากเป็นพิเศษ
จริงเหรอ ว้ารู้ความลับแล้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ค่ะก็ก็ตอนตอนทำงานก็เขินอยู่แล้วพี่แบบว่า ชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เอาปากไปจูบใครเยอะแยะเนาะนี้อยู่ดีก็ต้องมาแบบว่าเล่นเลิฟซีนก็มีเขินบ้างแต่ว่าด้วยการทำงานกับพี่กู่กับพี่พุฒเป็นคนที่น่ารักมากทำให้การทำงานออกมาง่ายอะค่ะ
พี่พุฒบอกขอว่าจูบจริงเองนี่จริงไหมคะ
พี่กู่ขอค่ะ <laughs> พี่กู่ขอ
เรามีหวั่นไหวมากขนาดไหนไหมคะเวลาที่แบบออกฉากกับพี่พุฒ
อ๋อคือคือถ้าถามว่าหวั่นไหวไหมในในความรู้สึกที่ที่ถ้าถ้าเป็นตัวเจี๊ยบเองคงคงไม่ได้แบบว่าหวั่นไหวอะไรแต่ว่าถ้าเกิดในตัวละครแล้วก็อินไปตามบทมันก็ต้องแบบเฮ้ยต้องรู้สึกเขินอายขึ้นมาเองตามบทเลยอะค่ะ
เคยมี moment นี้กับคนอื่นบ้างไหม
โอ้ ก็ถ้าเกิดมีกับคนรักก็คงต้องเคยมี
แล้วอย่างนี้มีความรัก ยังไงบ้างเลยคะความรักเป็นยังไง
เรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างคะพี่เจี๊ยบคะ
เรื่องเออ
ตอนนี้หัวใจอ่อนแอมากพี่คนนี้เขาจะมาดามใจให้หนึ่ง
ตอนนี้ อ้ายอย่าเชอย่าเช
อย่ามาหยอด
กับพอลลี่อะค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเป็นเพื่อนเหมือนเดิมยืนยันคำเดิมค่ะเพราะว่าตอนนี้แค่เวลาที่จะกินกับนอนยังไม่ค่อยมีเลยมาเก็บต่อๆเอาที่เนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ได้ไปสิบห้านาทียังมีชีวิตขึ้นมา
แต่ว่าล่าสุดเห็นว่าไปกินข้าวด้วยกันแบบว่าภาพโพสไอจีแบบน้องแมวเหมือนกันอะไรอย่างนี้คนก็หลายคนก็แบบจับตามองว่าเอ้ยเราควงกันไปแบบไม่ออกสื่อมากขึ้นอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ปกติคือไปเที่ยวเล่นกันบ่อยอยู่แล้วแล้วก็พอลลี่ก็มาเล่นมาเล่นที่คอนโดจะบ่อยเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันใช่แล้วก็เขาก็ช่วยบางทีก็เอาหมาเอาแมวจะไปช่วยอาบน้ำให้เพราะจะไม่ค่อยมีเวลา
น้องเขาแบบมีกดดันไหมคะแบบมีข่าวบ่อยๆอย่างเงี้ยได้คุยกันไหม
อืมก็ไม่กดดันนะเพราะว่าเข้าใจว่าอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีข่าวคู่กันเป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าเออเรารู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะ
ก็ยืนยันว่าโอกาสการจะพัฒนาไปเป็นแฟนมันยังไม่มี
ก็ต้องรอดูอนาคตต่อไปอ่าไม่อยากไปตอบอะไรแบบเอ้ยไม่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอลลี่เขามีถามถึงไหมคะ เล่นกับหนุ่มฮอตขนาดนี้รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โหเขาตื่นเต้นกว่าเจี๊ยบอีกนะ
อ่า
คอยดูแบบว่าตัวยงตัวอย่างเจ๊ยังไม่ได้ดูแล้วเขามาดูแล้วเอ้ยแบบน่าดูน่าดูมากน่าดูมากอะไร
แล้วเคย เคยชวนเขามาในกองบ้างไหม
ไม่ไม่ได้ชวนนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เวลาว่างก็ไม่ไม่ไม่ตรงกันส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเจอกันก็หลังเวลาทำงานดีกว่าเพราะว่ามาเจออย่างเงี้ยก็ต้องทำงานตลอด
เขาแซวไหมคะ love scene
อย่างเพื่อน สนิทพอลลี่อย่างนี้เขามีห่วงพี่เจี๊ยบไหมคะ เอ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
อ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อนอ่ะ
อ่า
เอาของน้องก่อน
อะไร
ค่ะ อย่างเพื่อนสนิทพอลลี่อย่างนี้เขาห่วงพี่เจี๊ยบไหมแบบว่าเล่นเอออะไร
อ๋อ ไม่ไม่ ห่วงค่ะทุกคนเข้าใจว่าเป็นการทำงานค่ะ
แล้วอย่างนี้มีหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยพี่
เป็นเพราะว่าเราลุคแบบนี้หรือเปล่าหนุ่มๆก็เลยไม่กล้า
เอออันนี้ต้องน่าจะไปถามหนุ่มๆดูว่าอยากเข้ามาหรือเปล่า
ตั้งแต่เปลี่ยนทรงผมมาลุคทอมบอยอย่างเงี้ยมีงานรุ่งขึ้นจริงๆไหมคะรุ่งขึ้นเยอะไหม
อะไรนะคะ
ตั้งแต่เปลี่ยนลุคเป็นทอมบอยอะค่ะงานรุ่งขึ้นจริงๆไหม
อืม ช่วงนี้คนก็เอ่อให้โอกาสเยอะขึ้นค่ะก็ดีใจที่มีงานเข้ามาเยอะขึ้น
แล้วความรักอะคะพอลุคทอมบอยปั๊บความรักเป็นยังไงคะ
เหมือนเดิมเลยเพราะว่าเป็นคนไม่ได้ออกไปไหนส่วนใหญ่ก็ถ้ามีเวลาก็จะไปที่บ้านบ้างแล้วก็มาที่ทำงานเนี่ยแหละก็จะเจอแต่ผู้ร่วมงานทั้งนั้นไม่ได้แบบว่ามาพบรักแล้วก็ส่วนใหญ่ชีวิตเจะก็ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ
เราได้ข่าวว่าที่โรงพยาบาลนี้ผู้หญิงก็กรี๊ดกราดเยอะมาก
ก็ธรรมดาธรรมดาใช่แต่ว่ามีมีมาชื่นชมบ้างแต่ว่าจะทำงานในห้องฉุกเฉินส่วนใหญ่ทุกคนคงไม่ได้กรี๊ดกร๊าดแต่แบบร้องโอดโอยมากโอ้
แล้วเราชอบไหมแบบผู้หญิงมากรี๊ดกราดผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่มาชื่นชมเราเราก็รู้สึกดีหมดเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยค่ะ
แล้วผู้ชายอะค่ะผู้ชายมีเข้ามาบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่เห็นนะพี่เอาไหม
เออ เรามีแบบคิดว่าจะเปลี่ยนลุคเป็นผู้หญิงผมยาวเหมือนเดิมไหมเพื่อให้ความรักเราก็รุ่งเหมือนงาน
อืมแต่อันเนี้ยคิดได้เลยค่ะเพราะว่าในในเรื่องนี้มีมีช่วงที่เราผมยาวถ้าเห็นใน trailer แล้วอาจจะเห็นช่วงที่เราตัดผมออก อันนั้นแหละค่ะทำให้จะคิดว่าจะคงไม่กลับไปไว้ผมยาวอีกเลย
อันนี้ตั้งใจแล้ว
มันเห็นแล้วแบบด้วยความที่เจ๊แบบเป็นคนดูแลทรงผมเองก็ไม่เป็นมัดผมจะสระผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาคือผมสั้นสะดวกมากคือทุกวันนี้จะมาจะไม่ได้ทำผมนี่คือไม่ได้ทำผมนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดผมยาวเนี่ยก็จะลำบากกับชีวิตมากแล้วยิ่งเห็นช็อตที่ตัวเองต่อผมเนี่ย แล้วก็ทุกคนที่ได้รับการสนับสนุนทั้งพี่ช่างกล้องพี่ผู้กำกับ
เออ
เจี๊ยบอุบาทมาก
แสดงว่าเปลี่ยนทรงผมเนี่ยเพราะว่าอยากให้ดูแลง่ายไม่ได้เกี่ยวกับการ
ใช่คือครั้งแรกที่ตัดผมเลยเนี่ยเมื่อประมาณเกือบห้าปีที่แล้วค่ะก็คือตัดเพราะว่าผมเสีย อ่าผมแบบผมเสียมากแล้วก็แบบตัดแม่พาไปตัดแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายกับชีวิตดีแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งดูรูปเก่าๆหรือว่ากลับมาต่อผมอีกทีในในเรื่องนี้เห็นแล้วอือหือเซียวลิ่มยีหรือเปล่าลูกปลาน้อยแบบเหมือนแบบ ออกออกแนวเหมือนกับพวกแบบพระเอกกำลังภายในที่มีผมยาวอารมณ์นั้นเลย
เออ คราวนี้ก็จะไม่มีมีสิทธิ์เห็นโอกาสแบบเห็นพี่เจี๊ยบให้ผมยาวแล้ว
ไม่รู้อนาคตอาจจะอาจจะแบบว่ารู้สึก in trend กับการที่เราเป็นเซียวริมยีหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะกลับไปไว้ผมได้แต่ว่าถ้าถามตอนนี้จะชอบอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ทุกคนเขาก็บอกเออดีแล้วที่ตัดผมคือทุกคนจริงๆอยากให้เห็นภาพบรรยากาศตอนที่แบบครั้งแรกที่ทุกคนเห็นจะต่อผมแล้วเดินเข้ามาในกองอ่ะ คนกุมขมับอะค่ะ
โอเค